สวัสดีครับน้องครับสำหรับในเทปนี้นะครับเรามาดูกันในเรื่องของ <coughs> กรดเบสนะครับที่น้องได้เรียนกันไปวันนี้นะเดี๋ยวพี่จะสรุปให้น้องฟังนะครับเราเริ่มต้นที่ประเด็นแรกกันเลยนะครับน้องครับประเด็นแรกเนี่ยนะครับเราจะพูดถึงเรื่องของทฤษฎีนะครับกรดเบส นะมาดูกันว่าทฤษฎีกรดเบสนะครับมีของใครบ้างนะฮะแบ่งเป็น3คนฮะคนแรกก็คืออาร์ดิเนียสนะครับ อาร์ดิเนียส เป็นทฤษฎีกรดเบสของอาร์ดิเนียสนะครับคนที่2นะครับเป็นทฤษฎีกรดเบสของตัวนี้ฮะเบิร์นสเต็กแล้วก็ราวลี่นะครับพี่ย่อด้วยตัวนี้นะฮะ B ก็คือเบิร์นสเต็กนะฮะ L ก็คือราวลี่นะฮะเป็นทฤษฎีกรดเบสของเบิร์นสเต็กกับราวลี่นะและคนสุดท้ายนะครับเป็นทฤษฎีกรดเบสของ ลิวอิสนะครับมาดูว่าแต่ละคนนะครับนำเสนอทฤษฎีกรดเบสอย่างไรนะครับอาร์ดิเนียสบอกว่ากรดนะครับกรดเนี่ย คือสารที่แตกตัวนะครับ คือสารที่แตกตัวแล้วให้ตัวนี้ฮะไฮโดรเจนไอออนหรือที่เราเรียกว่าโปรตอนก็ได้นะครับหรือไม่ก็ตัวนี้ฮะ H3O บวกนะครับเราเรียกว่าไฮโดรเนียมนะกรดคือสารที่แตกตัวให้โปรตอนหรือไฮโดรเนียมนะครับส่วนเบสนะฮะ เบสเนี่ยคือสารที่แตกตัวนะฮะ แตกตัวแล้วให้ไฮดรอกไซด์ไอออนฮะ ไฮดรอกไซด์ไอออนก็คือ OH ลบนั่นเองนะครับนี่คือทฤษฎีกรดเบสของอาร์ดิเนียสนะครับส่วนทฤษฎีกรดเบสของเบิร์นสเต็กลาวรี่เนี่ยนะครับเขาบอกว่ากรดนะฮะ กรดเนี่ยคือสารที่สามารถให้ไฮโดรเจนได้ ส่วนเบสนะครับลบนิดนึง กรดคือสารที่ให้ไฮโดรเจนได้นะครับส่วนเบสนะฮะ เบสคือสารที่รับ ไฮโดรเจนได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตามทฤษฎีกรดเบสของเบิร์นสเต็กลาวรี่เนี่ยนะครับมันจะเอามาออกข้อสอบในเรื่องของ คู่กรด นะครับคู่กรดคู่เบส ซึ่งเรื่องที่น้องจะต้องรู้เลยนะครับเกี่ยวกับคู่กรดคู่เบสเนี่ยก็คือว่าคู่กรดกับคู่เบสเนี่ยนะครับจะมีไฮโดรเจนเนี่ยต่างกัน1ตัวเสมอต้องต่างกันแค่ตัวเดียวนะโดยคู่กรดนะครับจะมีไฮโดรเจนมากกว่าคู่เบสและต้องมากกว่ากี่ตัวฮะต้องมากกว่า1ตัวเสมอโอเคไหมสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์มากกว่านะครับ คู่กรดต้องมีไฮโดรเจนมากกว่าคู่เบส1ตัวเสมอจำไว้นะครับต่อไปนะทฤษฎีกรดเบสของลิวอิสนะครับลิวอิสบอกว่ากรดนะฮะ กรดเนี่ยคือสารที่สามารถรับ อิเล็กตรอนได้นะฮะรับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวได้ ส่วนเบสนะฮะคือสารที่สามารถให้ อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวได้นะครับโอเคไหม ต่อไปนะครับเรื่องต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องของการคำนวณนะฮะเป็นเรื่องของการคำนวณค่า pH และ pOH นะครับเป็นเรื่องของการคำนวณค่า pH และ pOH มาดูกันฮะว่าเวลาเราจะคำนวณค่า pH และ pOH ทำไงน้องครับสูตรตามนี้นะครับ pH นะครับจะมีค่าเท่ากับลบล็อกนะฮะ ความเข้มข้นโปรตอน ส่วน POH เนี่ย นะครับจะมีค่าเท่ากับลบล็อกนะฮะ ความเข้มข้นไฮดรอกไซด์ ซึ่งน้องครับ น้องจะเห็นว่าในสูตรนี้เนี่ยนะครับในสูตรนี้เนี่ยความเข้มข้นโปรตอนกับความเข้มข้นไฮดรอกไซด์เนี่ยถูกนำมาคำนวณค่า pH และ POH ใช่ไหม แต่ไอความเข้มข้นโปรตอนกับความเข้มข้นไฮดรอกไซด์เนี่ยน้องยังไม่รู้เลยว่าหายังไงจริงป่ะ ยังไม่รู้ว่าหาไงน้องก็มาดูผังตรงนี้ต่อครับตรงนี้นะครับพี่จะแยกด้านซ้ายมือนะฮะด้านซ้ายมือเนี่ยคือกรดฮะ ด้านขวามือเนี่ยคือเบส นะครับโดยกรดนะฮะเราก็จะแยกเป็น2ประเภทอีกนะฮะก็คือมีกรดแก่ กับกรดอ่อน นะครับเบสก็เป็นเบสแก่ กับเบสอ่อน ก็แยกตามนี้นะโอเคนะครับต่อไปนะน้องครับน้องต้องรู้นะครับว่ากรดแก่เนี่ยมีด้วยกัน6ตัวนะครับ6ตัวได้แก่อะไรบ้าง1คือ HI 2คือ HCl ตัวที่3นะฮะก็คือ HBr HI HCl HBr นะฮะตัวที่4นะครับ HClO4 ตัวต่อไปนะฮะ HNO3 และตัวสุดท้ายนะครับ H2SO4 นี่คือกรดแก่ด้วยกันทั้งหมด6ตัวนะครับ HI HCl HBr HClO4 HNO3 และ H2SO4 นะครับถ้าน้องรู้ว่าเป็นกรดแก่เนี่ยให้รู้เลยนะครับว่ากรดแก่เนี่ยมันแตกตัวนะครับมันจะแตกตัว 100% คำว่าแตกตัว 100% หมายความว่าอะไรหมายความว่าอย่างนี้ครับน้องครับแสดงว่าความเข้มข้นโปรตอนเนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากับความเข้มข้นของกรดเลย แปลว่ากรดเข้มข้นเท่าไหร่มันจะแตกตัวให้โปรตอนที่เข้มข้นเท่ากันสำหรับกรดแก่โอเคไหม ต่อไปนะครับแล้วถ้าเป็นกรดอ่อนล่ะ ถ้าเป็นกรดอ่อนน้องต้องจำสูตรครับสูตรแรกก็คือสูตรความเข้มข้นโปรตอนนะครับความเข้มข้นโปรตอนเท่ากับ square root นะฮะ Ka คูณ C น้องครับ Ka เราเรียกว่าค่าคงที่ในการแตกตัวของกรดนะครับ C ก็คือความเข้มข้นของกรดต่อไปนะสูตรที่2นะครับเป็นสูตรหาเปอร์เซ็นต์การแตกตัวนะครับเปอร์เซ็นต์การแตกตัวเท่ากับความเข้มข้นโปรตอนครับ คูณ100นะครับ แล้วหารด้วยความเข้มข้นกรดก็คือส่วน C นั่นเอง ต่อไปสูตรที่3นะครับสูตรที่3ก็คือความเข้มข้นโปรตอนครับเท่ากับ square root ฮะ Ka ส่วน C แล้วก็คูณ100นะครับ100ตัวนี้คูณด้านนอก root นะฮะนี่คือสูตรการคำนวณสำหรับกรดอ่อนโอเคไหม ต่อไปนะฮะ มาดูเบสบ้างฮะมาดูฝั่งเบสบ้างฝั่งเบสพี่ก็แยกเป็นเบสแก่กับเบสอะไรเบสอ่อนนะครับเบสแก่ให้น้องจำฮะเบสแก่นะครับเกิดจากธาตุนะฮะหมู่ 1นะครับกับ2นะฮะ ธาตุหมู่1หมู่2นะฮะโลหะหมู่1หมู่2กับไฮดรอกไซด์ โลหะหมู่1เนี่ยมีตัวยกเว้นนะครับน้องครับหมู่1คือไล่นาใช่ไหมไล่ นา กาลูนะฮะ สี ฟ้าไม่เอาฮะฟรานเซียมกับไฮดรอกไซด์ไม่จัดเป็นเบสแก่นะครับดังนั้นตัวนี้เนี่ยเอาถึงแค่ ซีเซียมก็พอฟรานเซียมเราไม่เอานะครับส่วนหมู่2เนี่ย2ตัวแรกไม่เอาฮะ B Max ไม่เอานะเราเริ่มที่แคลอะไรแคลเซียมนะฮะสตอ บาและตัวสุดท้ายก็ไม่เอาฮะเรเดียมก็ไม่เอาโอเคไหมนั้นตัวนี้นะฮะหมู่1ตรงนี้เจอกับไฮดรอกไซด์นะครับหรือว่าหมู่2ตัวนี้เจอกับไฮดรอกไซด์เราจัดเป็นเบสแก่โอเคไหมมีด้วยกันทั้งสิ้นกี่ตัววะเนี่ย8ตัวนะครับจัดว่าเป็นเบสแก่ถ้าเป็นเบสแก่ฮะคล้ายๆกรดเลยฮะเบสแก่เนี่ยแปลว่าความเข้มข้นไฮดรอกไซด์นะครับจะมีค่าเท่ากับความเข้มข้นของใครเลย ของเบสเลยนะครับความเข้มข้นไฮดรอกไซด์จะเท่ากับความเข้มข้นของเบสเลยทันทีแปลว่าเบสเข้มข้นเท่าไหร่ไฮดรอกไซด์จะเข้มข้นเท่ากัน แต่ถ้าไม่ใช่เบสแก่เป็นเบสอ่อนนะครับถ้าเป็นเบสอ่อนเนี่ย น้องทำคล้ายๆกรดอ่อนฮะแต่เปลี่ยนโปรตอนเป็นไฮดรอกอะไร เป็นไฮดรอกไซด์ฮะสูตรเหมือนกันเป๊ะเลยฮะ เปลี่ยนความเข้มข้นโปรตอนเป็นความเข้มข้นไฮดรอกไซด์ซะโอเคไหมแล้ว Ka ให้น้องเปลี่ยนเป็น Kb ฮะก็เป็น Kb คูณ 4นะครับอีกสูตรหนึ่งก็เป็นเปอร์เซ็นต์การแตกตัวนะครับเท่ากับ อีกสูตรก็คือเปอร์เซ็นต์การแตกตัวนะครับเท่ากับความเข้มข้นไฮดรอกไซด์นะครับ คูณ100ครับ แล้วก็ส่วน 4 สูตรสุดท้ายนะครับเปอร์เซ็นต์การแตกตัวนะครับเท่ากับ square root ต้องเป็น K เลยลูก KB นะครับส่วน C แล้วก็คูณด้วย1ละ คูณด้วย100นะครับนี่คือการคำนวณค่า pH และ pOH กรณีกรด กับเบสนะครับน้องต้องแยกนะฮะตามนี้นะกรดกับเบสนะฮะต้องแยกเป็นกรดแก่กรดอ่อนและเบสก็ต้องแยกเป็นเบสแก่เบสอ่อนนะครับซึ่งน้องจะได้มาก่อนเนี่ยคือได้ค่าอะไรฮะ ความเข้มข้นโปรตอนหรือว่าความเข้มข้นไฮดรอกอะไรไฮดรอกไซด์แล้วค่อยนำมาเข้าในสูตรนี้ทันไหมเพื่อคำนวณค่า pH และ PO อะไร POH นะครับจากนั้นตรงนี้ฮะมีประเด็นอีกนิดนึงครับน้องครับ pH และ POH นะครับมีความสัมพันธ์กันโดยที่ถ้าน้องเอา pH นะครับไปบวกกับ POH จะมีค่าเท่ากับ14เสมอจำไว้นะครับ pH บวก POH จะมีค่าเท่ากับ14นะครับแล้วก็อีกตัวนะฮะน้องเอาความข้นโปรตอน ไปคูณกับความข้นไฮดรอกไซด์นะครับ OH ลบนะจะมีค่าเท่ากับ10นะฮะ ยกกำลังเขียนไม่พอฮะโทษที น้องเอาความเข้มข้นโปรตอนนะฮะอีกทีนะฮะ ความเข้มข้นโปรตอนนะครับ คูณกับความเข้มข้นไฮดรอกไซด์ฮะ OH ลบนะครับ จะมีค่าเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ 14 ด้วยจำไว้นะครับตามนี้เนาะนี่คือความสัมพันธ์นะครับระหว่าง pH POH แล้วก็ความเข้มข้นโปรตอนกับความเข้มข้นไฮดรอกไซด์โอเคไหม ต่อไปฮะเรื่องต่อไปนะครับที่พี่จะสรุปให้พวกเราต่อก็คือเรื่องของเอากรดนะครับไปผสมกับเบสฮะไปทำปฏิกิริยากับเบสนะครับมันจะเกิดปฏิกิริยาตามนี้ครับก็คือกรดนะฮะ กรดบวกเบสเนี่ย กรดบวกกับเบสนะฮะ มันจะได้ผลิตภัณฑ์2ตัวนี้เสมอครับก็คือได้เกลือนะฮะ เกลือกับน้ำฮะ กรดบวกเบสได้เกลือบวกน้ำโอเคไหมทีนี้กรดกับเบสเนี่ยกรดก็มีกรดแก่กรดอ่อนเบสก็มีเบสแก่เบสอ่อนนะครับดังนั้นการเอากรดกับเบสมาผสมกันเนี่ยโอ้โหจัดว่าเกิดได้หลายกรณีนะครับกรณีแรกที่พี่จะสอนพวกเราก่อนก็คือเรื่องของกรณีที่น้องเอากรดแก่นะครับ กรดแก่เนี่ย ไปเจอกับเบสแก่ นะกรดแก่ไปเจอกับเบสแก่ฮะน้องครับตัวกรดแก่นะฮะกรดแก่เนี่ยก็คือพี่ให้เป็น A C A V A นะครับใส่ไว้ฝั่งกรดแก่นะฮะ เบสแก่ก็เป็น B C B V B นะครับใส่ไว้ฝั่งเบสแก่นะทีนี้กรดแก่กับเบสแก่เนี่ยเวลามันผสมกันเนี่ยนะครับมันก็เกิดได้อีก3กรณีก็คือถ้าเหลือกรด นะครับถ้าเหลือกรด ถ้าเหลือกรดสารละลายเราก็จะมีสมบัติเป็นกรดก็คือ pH จะต่ำกว่าเท่าไหร่ ต่ำกว่า7ตามทันไหมแต่ถ้าน้องเหลือเบสนะครับ เหลือเบส ถ้าเหลือเบสเนี่ยแปลว่าสภาพสารละลายเราก็จะเป็นเบสเป็นเบสแปลว่า pH มากกว่าอะไร มากกว่า7นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยมันทำปฏิกิริยาที่เรียกว่าพอดีกัน ถ้าพอดีกันเนี่ย pH เนี่ย จะเท่ากับ7ทันทีโอเคไหม ทีนี้น้องครับ ถ้าสมมุติว่ามันเหลือกรด pH ต่ำกว่า7 pH ต่ำกว่า7แล้วเท่าไหร่ล่ะน้องก็ต้องมาคำนวณความเข้มข้นโปรตอนกันครับความเข้มข้นโปรตอนเนี่ยถ้าเหลือกรดน้องต้องเอาของกรดตั้งฮะของกรดตั้งก็คือ A C A V A นะครับแล้วลบด้วยของเบสฮะก็คือลบด้วย B C B V อะไร V B นะครับแล้วน้องหารด้วย V รวม หารด้วยปริมาตรรวมนะครับโอเคเนาะ ต่อไปนะ กรณีเหลือเบสมาฮะถ้ากรณีเหลือเบสต้องเป็นความเข้มข้นไฮดรอกอะไร ไฮดรอกไซด์นะครับความเข้มข้นไฮดรอกไซด์ความเข้มข้นไฮดรอกไซด์ถ้าเหลือเบสน้องต้องเอาของเบสตั้งครับก็คือ B C B V B นะครับแล้วลบด้วย A C A V อะไร V A ตามทันไหมแล้วให้น้องหารด้วย V อะไร V รวมนะครับนี่คือสูตรการหาความเข้มข้นโปรตอนและความเข้มข้นไฮดรอกไซด์ในกรณีที่กรดแก่ผสมกับเบสแก่ทีนี้บางทีเนี่ยโจทย์นะครับมันจะถามฮะมันจะถาม ความเข้มข้นของกรดที่เหลืออยู่ ถ้าความเข้มข้นของกรดที่เหลืออยู่หน้าตรงนี้นะครับ ให้น้องเติม A เข้าไปด้วย คือใช้สูตรเดิมอะแต่ในสูตรนี้ให้เติม A เข้าไปด้วย โอเคปะทันไหม A คืออะไรทวนอีกทีนะฮะ เวลาน้องเจอ H2SO4 ฮะ A ก็คือตัวเลขที่ห้อยตรงไฮโดรเจนของกรดนั่นเอง โอเคไหม ให้ใส่ตัว A เข้าไปด้วยนะครับ มันจะกลายเป็นความเข้มข้นของกรดที่เหลืออยู่นะครับ เช่นเดียวกันฮะ ถ้าน้องต้องการความเข้มข้นของเบสที่เหลืออยู่เนี่ย ตรงนี้น้องต้องหารด้วยตัว B ด้วยนะครับ คือใช้สูตรเดิมแต่ตัวนี้ให้เติม B เข้าไป B คืออะไร B คือสมมติน้องเจอ CaOH ห้อย 2 B เนี่ยก็คือตัวเลขที่ห้อยตรงไฮดรอกไซด์นั่นเองนะครับ ตัวนี้คือตัว B โอเคไหม ต่อไปนะครับ สูตรสุดท้ายนะครับ เป็นสูตรการคำนวณหาเกลือที่เกิดขึ้นครับ ตัวนี้คือหาเกลือนะฮะ เกลือที่เกิดขึ้น เกลือในที่นี้ก็คือตัวนี้ฮะ ในสมการนะครับ หาเกลือนะฮะ ความเข้มข้นของเกลือเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ CV แล้วพี่วงเล็บว่าน้อย CV น้อยหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าน้องเอากรดกับเบสทำปฏิกิริยา ถ้าเหลือกรดแปลว่าตัวน้อยคือเบส ก็ต้องเป็น CBVB ทันไหม ถ้าเหลือเบสนะครับ ตัวน้อยคือใคร ตัวน้อยคือกรด แปลว่าตัวนี้ต้อง CAVA นะครับ ตามทันไหม แล้วหารด้วย V อะไร V รวม เพียงแต่ว่าข้างหน้าตรงนี้เนี่ยนะครับ น้องจะใส่ได้2ตัวฮะ ใส่ใครได้บ้างคำตอบคือใส่ A กับ B ฮะ ถ้าน้องใส่ A ฟังให้ดีนะ น้องต้องใส่ A นะครับ ถ้าน้องใส่ A ปุ๊บเนี่ย แปลว่า A เกี่ยวกับกรดใช่ไหม ถ้าน้องใส่ A ตรงนี้แปลว่าเหลือกรดนะครับ ถ้าใส่ A แปลว่าเหลือ พี่เขียนอย่างนี้แล้วกันเนาะ ใส่ A แปลว่าเหลือกรดนะครับ ถ้าน้องใส่ B แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าเหลืออะไร เหลือเบส ตามทันไหม น้องต้องดูว่าใครเหลือ ถ้าเหลือกรดตัวนี้น้องหาร A ตามทันไหม ถ้าเหลือเบสตัวนี้น้องหารอะไร หาร B โอเคไหมฮะ ถ้าเหลือกรด ถ้าเหลือกรด เหลือกรด กรดมันเหลือ กรดมันเหลือ แปลว่าเบสมันน้อย ทันไหม ฟังอีกทีนะ ถ้าเหลือกรดนะครับ ถ้าเหลือกรด กรดมันเหลือ เบสมันน้อย แปลว่าตัวนี้ต้อง CBV อะไร VB ตามทันไหม โอเคไหมฮะ เหลือกรดตัวนี้ต้องใส่ A คือบนกับล่างจะตรงข้ามกันนะ ถ้าข้างบนน้องใส่ CBVB ข้างล่างให้หาร A แต่ถ้าเกิดข้างบนเนี่ยน้องใส่ CAVA ข้างล่างให้หารอะไร หาร B โอเคไหม เอาตามนี้เนาะ โอเคนะครับ อ่ะ เรียบร้อยไปครับสำหรับกรดเบสนะครับ จบเรียบร้อยฮะ ในส่วนแรกนะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปต่อไปนะครับ